สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับจิมมี่ค่ะ Suzuki วิภาวดีหัวหน้าทีมขายวันนี้นะคะจิมมี่พามาดูรถ Celerio GX นะคะ รุ่นท็อปในราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ มาดูกันว่าคันนี้จิมมี่แต่งอะไรบ้างค่ะ คันนี้นะคะตัวสเปครถอะค่ะ ตัวรุ่น GX ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector หลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ คันนี้นะคะ สีขาวก็จะบวกค่าสีเพิ่ม ห้าพัน บาทนะคะ ล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยขอบ สิบสี่ นิ้วค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะกุญแจค่ะ จะเป็น immobilizer นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ที่จิมมี่ให้ดูนะคะ แล้วมาดูภายในกันค่ะ คันนี้ ใส่เบาะนะคะ สีดำนะคะ เดินได้เป็นสีเทาค่ะ เรียบหรูค่ะ คันนี้ จอนะคะรองรับ เอ็ม พี สาม นะคะ พร้อมกับ ซี ดี Changer ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ตัวนี้อัตราเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพัน ซีซี นะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลลิตรค่ะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ เบาะ ตัวเบาะสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ มาดูค่ะ รอบๆคันรถ แล้วก็ภายในคันนี้นะคะ เบาะเปลี่ยนเบาะจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ เดินได้สีเทา ห้องโดยสารตัวนี้กว้างค่ะ นั่งสบายนะคะ ประหยัดน้ำมัน เป็นรถเล็กนะคะ แต่แจ๋วนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกนะคะ หรือเลือกเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง คันนี้มาพร้อมกับคูปองน้ำมัน ห้าพัน บาทค่ะ แต่คันนี้เลือกลูกค้าเลือกรับเป็นเบาะนะคะ เป็นอุปกรณ์ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม นะคะ ตัวนี้ บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอย สองจุดด้วยนะคะ ที่ด้านหลังมีไฟท้ายนะคะ เบรกดวงที่สามด้วยนะคะ เดี๋ยวจิมมี่เปิด ที่เก็บสัมภาระให้ดูนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บของได้นะคะ ตัวเบาะอะค่ะ กว้างนะคะ ตัวนี้เก็บของได้นะคะ แล้วรุ่นนี้ค่ะ ตัวก็ยังเป็น ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็เบาะตัวเบาะค่ะพับได้ สี่สิบหกสิบ นะคะ สามารถเก็บของได้จุเลยค่ะคันนี้ ตัวถังน้ำมันค่ะก็สามารถรองได้รองรับได้ สามสิบห้า ลิตรนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจรถ Suzuki นะคะตัวเล็กนะคะจอดง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วคันนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้หรือดูจิมมี่ทางช่องทาง YouTube นะคะ Suzuki Thailand by Jimmy นะคะหรือที่เพจ Suzuki วิภาวดีนะคะหรือ add ไลน์จิมมี่ได้ค่ะเดี๋ยวจิมมี่ลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะถ้าสนใจยังไงนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้คิดจะซื้อ Suzuki คิดถึงจิมมี่นะคะขอบคุณค่ะ